<laughs> มีตัวนึงนะมีสองตัวตัวนึ่งงบอยู่บนรถโอ้เนี่ีนี่ใกล้ๆนี่ชชีแตกแตย่านี้เดียวล่ขคืออมใกล้แท้ คืออ่อมไก่อ่อมว่าอ,อ่อมม่าด้วยโอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไหนนั่นมาเขาโทรมาเหรอเมียทักมาไม่ใช่ไม่ใช่ดเผัวว่าเสาเมื่อไรพวกมึงจะนอนเอา Nguyên này mong nè, Oh! nè, Oh! nè Ôi, Oh! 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 như Oh! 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 như Oh! Oh! này, Oh! Oh! này Áo <laughs> Nó ăn thả Oh! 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 kìa Thế Oh! Oh! มะระเบิดบอมันมีระเบมาอัเดใจใจอยู่ใช้มมัน

ว่างเกมกันวางเกมกับพอจะได้ไอบอนตำราแรนนี้สิ็ก็พอพวกเก็บเง่เก่าต้องสุดๆสุดๆฟันนี่เก็บเก็บมานับมานับไปเก็บอันนั้นสับ

chơi việc cái đa phong kiếp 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 lô, giờ nào cả mi? Eh? ba chỉ nhìng quá này bọn à. อยู่ในห้องเรียนกันมีดเด่ะมันมันมันหลอมันหล,อ,นลอยู่สติงกนมนาดมีรถป่มีมรถคับประมาณมีอ้หบ่ดันลงไปถาว่ามีไอ้บอลอะโอ้ขาหัวตั้งไอ้บอลอะไอยู่ mười hai bay chào oh. chào <laughs> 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 hô เบาวนี่คขาดเจ็ดมลยเนี่ยจเ,เดินไปคนขา้าอะตอบให้ด้วยพอเบาบ้า,บา,บาเกี้ แตกแล้วบ้าแตกแล้วโหยัดเขอยู่รูมาันเจ็บ์นักขนาดเบอร์สามซุบได้อยังหัวหัวหัวเด็ดสิหัวเรียบร้อย

không to cả, nó lấy 63, qua đường... đạp đấy